และแล้วก็มาถึงวันที่ 8 ของเราที่บอสตัน เมื่อคืนนอนดึกมาก ก็เลยตื่นเที่ยงนะคะ เดินทางด้วยรถไฟฟ้า มาที่ถนนเชลซี เป็นถนนเก่าแก่ทางตะวันออกของบอสตัน มากินพิซซ่า ร้านนี้ชื่อ Santarpio นะคะ เป็นร้านพิซซ่าที่เก่าแก่ตั้งแต่ปี 1903 เป็นร้านพิซซ่าที่ได้รับรางวัล top นะคะ ร้านพิซซ่าปี 2023 เมนูจะมีไม่มากนะคะ พิซซ่าประมาณ 4 ชนิด แล้วก็บาร์บีคิวอีก เมนูของเราวันนี้คือ The Work ค่ะ ที่นี่มีพิซซ่าแค่ไซส์เดียวนะคะ 16 นิ้วสำหรับคนกิน 2-3 คน เมนูพิซซ่าทุกชิ้นอบสดๆนะคะ รอประมาณ 30 นาที สรุปโดนเชือดไปประมาณ 1,800 บาทค่ะ ถนนเชลซีได้ขึ้นชื่อว่า เป็นถนนที่สวยที่สุดของบอสตัน ถ้าเดินไปเราจะเห็นตึกต่างๆ ยังคงสภาพเดิม สวยงามมากนะคะ กินพิซซ่าเสร็จก็ประมาณ5โมงเย็นแล้วค่ะ กลับโรงแรมไปพักผ่อนกัน วันสบายๆ วันสุดท้ายของเราสำหรับทริปนี้